วันนี้ก็เป็นวันดีครับตักบาตรเทโวนะครับของวัดสระโคของเรานะครับ วันนี้ก็มีนางฟ้าสวยๆหลายๆคนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มกันแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับ อ่ากองยาวพร้อมนะครับดูผู้ใหญ่บ้านของเรานะครับ ผู้ใหญ่โอนะครับ อืม อืมนะครับขบวนพร้อมแล้วนะครับตอนนี้นี่ ฟังเสียงไพเราะหน่อยครับฟังเสียงไพเราะหน่อย แม่ เราใจเราใจ นี่ครับ อันนี้เป็นขบวนรถราชเกยนะครับขบวนรถของเรานะครับ พระวันนี้ทั้งหมดหมดวัดนะครับ น่าจะสิบสี่รูปนะครับ พระทั้งหมดสิบสี่รูปนะครับท่านอาจารย์ทองหล่อนะครับท่านอาจารย์นะครับ นี่พร้อมนะครับขบวนจะเริ่มนะครับ ครับเริ่มแล้วนะครับ งานทำบุญตักบาตรเทโวของวัดสระโคของเรานะครับ ตอนนี้นะครับก็ นะครับเป็นงานประเพณีทุกปีนะครับที่วัดสระโคของเราทั้งผู้นำท้องที่และท้องถิ่นก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับชาวบ้านก็มา กันใส่บาตรนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแห่แล้วนะครับ ตอนนี้พระได้เจริญพระพุทธมนต์กันเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เตรียม ขบวนแห่แล้วนะครับ สาธุอนุโมทนาบุญกับผู้ใจบุญทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ ขบวนยาวเลยนะครับนี่นะครับขบวนยาวเลยนะครับ ครับรถราชรถนะครับ สวยครับแต่งรถได้สวยครับ นี่เรามาดูนางฟ้านะครับ นางฟ้าของเรานะครับ น่ารักมากเลยนะครับ นางฟ้านะครับ อืม นี่นะครับ นางฟ้านางฟ้าโปรยดอกไม้นะครับ นางฟ้าโปรยดอกไม้ นี่ ครับ ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นางฟ้าวันนี้นะครับ นางฟ้าครับ นางฟ้านะครับ โปรยดอกไม้ นี่ นะครับก็น่ารักครับน่ารักนี่นะครับบาทไทยนะครับนางฟ้านะครับโปรยดอกไม้นะครับ ครับมีทั้งหญิงทั้งชายนะครับ นี่ นะครับและอันนี้เป็นเทวดานะครับ เป็นเทวดาของเรานะครับ ของวัดสระโคของเรา นี่เทวดานะครับปะพรมน้ำมันน้ำน้ำน้ำมนต์จากเอ่อในโบสถ์นะครับ ซึ่งหลวงพ่อท่านเจริญพระพุทธมนต์แล้วนะครับนี่คือท่าน เจ้าอาวาสนะครับ อาจารย์หล่อนะครับ ที่วัดสระโคเรา นะครับนับถือกันของนักพัฒนา ของวัดสระโคเรานะครับ วันนี้พระทั้งหมดสิบสี่รูปนะครับ พระสิบสี่รูปนะครับ พระทั้งหมดสิบสี่รูปนะครับ นะครับ เมื่อเสร็จจากกิจนี้แล้วก็จะขึ้นไปทำบุญกันบนศาลานะครับผม
ไก่ยิ้มให้หน้าเป็นที่ไก่วะ
นี่นางฟ้าด้วยนะครับ
โอ้น่ารักโอ้เด็กน้อยเด็กน้อย หวานด้วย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  ก็มาด้วยลูก หวานด้วยนะลูกหวาน เอาเดี๋ยวหมดเดี๋ยวดอกไม้หมด
แล้วก็นมใส่ใจ
หนู
น้าสม นี่ไงตากล้อง
พ่อครับผมหลวงพ่อขึ้นมาองค์แรกแล้วนะครับ ครับประวัติสักโคโสธารามของเรานะครับก็ นะครับเป็นประเพณีกันทุกปีนะครับก็ฝาก ทุกท่านนะครับได้ชมคลิปนี้แล้วนะครับก็ปีหน้ายังมาได้เรามีจัดงานกันบ่อยครับเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะเป็น งานกฐินนะครับกฐินของวัดสักโคเราแล้วก็จะมีงานลอยกระทงอีกเพราะนั้นก็ ติดตามตามเพจหรือไม่ก็ดูตาม ประชาสัมพันธ์นะครับของทางวัดนะครับก็ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะครับทางวัดสักโคของเรานะครับก็เร็วๆนี้นะครับอุโบสถของเราก็จะเสร็จแล้วนะครับก็รอที่จะฉันลูกนิมิตนะครับก็บอกบุญไปยังทุกท่านนะครับคงจะเร็วๆนี้นะครับจะได้ฉันลูกนิมิตกับอุโบสถของวัดสักโคของเรานะครับทำบุญทำทานร่วมกัน นะครับ ก็ นะครับประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับรู้รับทราบกันนะครับทางวัดสักโคโสธารามของเรา นะครับทั้ง ท้องที่ท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำต่างๆนะครับโดยเฉพาะคณะกรรมการ วัดนะครับและกรรมการหมู่บ้านก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับก็จะเป็นประเพณีอันสวยงาม นะครับของวัดสักโคของเราวันนี้ขอขอบคุณ วงกองยาวแล้วก็เจ้าที่ทุกคนทุกท่านนะครับรวมน้องๆน้องหนูนะครับที่แต่งชุดนางฟ้าแล้วก็เจ้าที่ทุกคนทุกท่านที่มาร่วมขบวนแห่นะครับทางวัดขอสาธุอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับในงานบุญใหญ่ครั้งนี้ครับสาธุ